ตามหาอารมณ์ไล่ตามหาความสุขมาทั้งชีวิต แต่เรากลับไม่เคยรู้สึก ไม่เคยรู้เลยว่าความสุขจริงๆคืออะไร เพราะความสุขของเราคือได้ทำตามอารมณ์ แต่ความสุขจริงๆกลับเป็นความสงบของจิต เราไม่เคยรู้จักอารมณ์ชนิดนี้ อาหารชนิดนี้ชั้นเลิศที่สุด คือความสงบ คือหยุดกระแสทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่รัก ไม่ชัง ไม่สุข ไม่ทุกข์ นี่แหละ มันพ้นออกจากอารมณ์พวกนี้ โอ้โห มันเหมือน ถ้าจะพูดเหมือนเพลงก็เหมือนน้ำทิพย์มาชโลมใจ เราดิ้นหา หายังไงอะมันจะเจอ พี่ศรีใช้ชีวิตมาขนาดเนี้ย ถ้าย้อนไปถาม ทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง ย้อนถามดูสิ ถามตัวเองนะว่าอะไรแล้วทำอะไรคือสุขที่สุดในชีวิต ตอบตัวเองได้ไหม ตอบตัวเองได้ไหมว่าอะไรคือความสุข ไม่มีทาง เพราะมันไม่มี มันเหมือนเราไล่งับเงาตัวเอง มันเหมือนจะมี แต่ตอนเราเดินเข้าร่มเงาก็หายไป เพราะมันไม่มีอยู่ตั้งแต่ต้น มันเป็นความรู้สึก เราไล่จับความรู้สึกอะ
สรุปแล้วความสุขไม่มีไม่มีจริง
ไม่มี มันเป็นอารมณ์ มันจะมีได้ยังไง มันไม่ได้เป็นตัว
ใช่
แต่เราเนี่ยจะคาดคั้นให้มันเป็นตัว ให้มันอยู่กับเรา
อืม
<laughs>
ความสุขไม่มีอยู่จริง
เหมือนเราหารักแท้นี่แหละเห็นไหม
ไม่มี อืม
พยายามหารักแท้
อืม
หาความรักดีๆ จากใครสักคนมาเติมเต็มให้เรา
อืม
ไม่มีทาง
ไม่มี
มันจะรักแท้ได้ยังไงในเมื่อมันเห็นแก่ตัว ในเมื่อเรายังอยากอยู่เลย ทำไมเราไม่เปลี่ยนตัวเองให้เป็นรักแท้ล่ะ เปลี่ยนยังไงอ่ะ ไม่ต้องหา เปลี่ยนตัวเองนี่แหละ เป็นรักแท้ให้ทุกคน ไม่มีเหตุผลเลย รักทุกคน
ผมรักทุกคนอะไรเงี้ย
<laughs> มันจะรักคนอื่นไม่เป็นนะพี่ศรี ถ้ามันรักตัวเองไม่เป็น รักตัวนี้คือความเมตตา ไม่มีข้อแม้กับอะไรเลย ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้เท่าที่ทำได้ ไม่จำเป็นว่าต้องมาตอบแทนหรืออะไร แล้วแต่เห็น
อืม
แต่เมื่อใดที่เราได้ทำนั่นแหละคือหน้าที่ ใจเราจะค่อยๆสูงและเต็มขึ้นเอง เราไม่สามารถ ใจมันไม่สามารถเต็มขึ้นได้ด้วยการเรียกร้องเอาจากคนอื่นนะ เมื่อใดที่มันได้เรียกร้องเอาแสดงว่ามันพร่องแล้ว มันถึงอยากได้ แต่เมื่อใดที่มันเต็มมันมีแต่อยากให้ เราไม่ได้ไปดูอะไรที่ลึกลับซับซ้อน ธรรมชาติมันแสดงความจริงแจ้งๆอยู่ทุกขณะ แต่เราไม่เคยเห็นมัน เพราะเราขาดสติ ขาดปัญญา พอขาดสติมันก็ขาดปัญญา มันอันเดียวกัน เมื่อใดที่เราอยากได้อะไรจากใครสักคน เราเป็นรองเขาทันที ให้รู้ไว้เลยว่าใจเราคล่องละ นี่แหละคืออาการของกิเลส พอไม่ได้ดังใจปุ๊บน้อยใจทันทีแหละกูอุตส่าห์ทำกูอุตส่าห์ จริงๆความดีมันมีในขณะที่ทำอยู่แล้ว แต่เราไม่เห็นเราอยากได้ดี เราอยากให้คนอื่นเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นดี ดีไม่ธรรมดาดีเลิศแกนกลางของโลกอยู่ที่เราต้องมาหมุนรอบตัวกูนะ <laughs> มึงก็บ้าแล้ว เหมือนหลวงตาพูดทำดีแล้วเราไม่ชมความดีมึงหายเหรอ เห็นไหม
อืม
มันเกิดปัญญาเลยนะถ้าเราฟังเป็น เราไม่ได้ทำดีเพื่อให้ใครมอง
ไม่ชม
ไม่ได้ทำดีเพื่ออะไรเราทำเพื่อได้ทำ เพื่อได้ทำแค่นั้นเองทำหน้าที่เหมือนหลวงตาเนี่ยพูดมาสอนเนี่ยอยากได้ดีหรือไม่ หลวงตาแค่ทำหน้าที่หลวงตา หลวงตาแค่หน้าที่บอกส่วนเราจะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามมันเรื่องของเราแค่พูดให้ฟัง แค่แชร์ประสบการณ์ ส่วนจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีปัญญาพอเก็บไปก็ ไปเป็นสะเก็ดเล็กๆน้อยๆเฝ้าสังเกตตัวเอง ธรรมดาของคนนะพี่ศรีจำไว้ว่าเขาจะรักเราหรือเขาจะเกลียดเราไม่ได้เกี่ยวกับเรา ไม่ได้เกี่ยวเลยเขาแค่รักบางส่วนที่เขาพอใจ แล้วความเกลียดก็เหมือนกันเขาก็แค่เกลียดบางส่วนที่เขาไม่พอใจ เขาไม่ได้เกลียดทั้งหมดในความเป็นเรานะ เขาเกลียดบางอย่าง แล้วความรักก็เหมือนกันเขาไม่ได้รักทั้งหมด แล้วซึ่งทั้งหมดก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรา มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นปัญหาของเขา แต่เมื่อใดที่เราต้องการแต่เขาอันนี้ปัญหาของเราละทีเนี้ย <laughs> เปลี่ยนเหตุ อริยะเห็นเหตุเหตุจริงๆคือใจเราที่เข้าไปคล้องกับอย่างอื่น เมื่อใดที่เราเอาใจเราไปคล้องทุกทันที ทุกทันทีเลย อยากได้อะไรสักอย่างอยากให้ใครเป็นอะไรสักอย่าง ทำไมต้องไปอยากให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ด้วย หนูถึงบอกว่าเปลี่ยนคนทั้งโลกไม่ได้หรอกเปลี่ยนตัวเองเนี่ยง่ายกว่า เราไม่สามารถ control อะไรได้ ปรับเปลี่ยนใจตัวเอง เมื่อใดที่เราอยากได้ผลที่เหนือเราต้องสร้างเหตุที่เหนือสิ อยากได้ผลที่พิเศษสร้างเหตุให้พิเศษสิ ไม่ใช่อยากนั่งอยากได้อยากรวยไปขอ เจ้าพ่อทันใจหรืออะไรอะไปจุดธูปหาไอ้ไข่ <laughs> สร้างเหตุไม่ตรงเลย พระเจ้าพูดถึงเหตุอยากรวยให้ทาน ใจที่ให้คนอื่นไม่มีทางจน หนูถึงบอกว่าอย่างน้อยๆเหมือนพี่ศรี
ใจให้คนอื่นไม่มีทางจนนี่สุดยอดนะคำนี้
เหมือนพี่ศรีมานั่งอยู่ตรงนี้ได้พี่ศรีก็ต้องมีพื้นฐานในการให้มาพอสมควร ให้ความรู้สึกให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลนี่แหละทาน ให้วัตถุที่พอให้ได้ เพราะทุกอย่างอยู่ที่เจตนา ตัววัตถุนี่เป็นแค่สื่อ จริงๆคือเจตนาคือใจต่างหาก เห็นไหมใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานแต่เราไม่เคยรักษาใจ <laughs> เราไม่เคยรักษาใจ เราปล่อยใจให้มีแต่อารมณ์ไม่ดีหล่อเลี้ยง รักมั่งเกลียดมั่งทุกข์มั่งเขาจะเป็นยังไงเนาะ เขาจะอยู่ยังไงเนาะทำไมเขาไม่สนใจเราเลยนั่นไปแล้ว จริงๆคุณค่ามันอยู่ที่ตัวเรา ใครจะสนใจไม่สนใจก็เรื่องของมึงเลย อยากเห็นก็เห็นไม่อยากเห็นก็แล้วแต่ เมื่อใดที่เราใจเรามีคุณค่ามันเต็มพอแล้ว เราไม่ต้องไปเรียกร้องเอาอะไรจากใครหรอก ไม่เลย ถ้าไม่งั้นจะเรียกว่ามันเต็มเลย จนมันล้นทีเนี้ย ล้นออกมาหาคนอื่นด้วยไม่ใช่เอาคนอื่น มาเติมเต็มให้ตัวเองแล้วบอกว่ารักเขาไม่มีทาง อันนั้นคือความเห็นแก่ตัว <laughs> เมื่อใดที่เรารักใครสักคนรักสิ่งอื่นเป็น ความชอบกับความรักมันเหมือนเส้นบางๆนะ ความรักคือความเมตตา ความชอบคือความครอบครองคือกิเลสตัณหา ชอบคือดึงไว้รั้งไว้แล้วคือ กูจะเอามาเป็นของกูของตัวเองของกูเนี่ย คือชอบ แต่รักมองเหมือนหนูจะเปรียบเทียบอะไรเหมือนเราปลูกต้นไม้สักต้นนึงเราชอบเราจะเด็ดนะ เป็นของเรา แต่เรารักเราจะประคบประหงมมันฉีดเช้าฉีดเย็นดูพรวนดินใส่ปุ๋ยให้มันออกดอกออกผลอันนี้เรา
พรวนดิน นะ
มองห่างๆพร้อมสนับสนุนทุกวิถีทางในความดี นี่แหละรัก
รักคือเมตตา
เมตตามันอันเดียวกันมันมาด้วยกันรักที่ขาดเมตตาก็คือความเห็นแก่ตัว ต่อให้เราจะใช้ภาษาอะไรนะ งูเห่าก็ยังเป็นงูเห่านึกออกไหม มันก็ยังมีพิษเหมือนเดิม ต่อให้เราเรียกมันน่ารักขนาดไหนเหมือนชู้เนี่ย แต่เรียกเป็นกิ๊กเป็นอะไรก็คือมึงก็ชู้อยู่ดีอะมึงก็มีพิษเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อเรียก
มาเปลี่ยนให้น่ารัก <laughs> มาเปลี่ยนให้น่ากลัว
ถ้าเราเปลี่ยนชื่องูเห่าเป็นอะไรอะจุ๊กจิ๊กอย่างเงี้ย
แมวน้ำ แมวน้ำ
มันก็กัดตายเหมือนเดิมนะไม่ได้อยู่ที่ชื่อ ไม่ได้เกี่ยว จริงๆเนี่ยพอพูดถึงอันเนี้ยคือหนูไม่อยากให้ไปติดสมมุติข้างนอกว่าเรารักหรือไม่รักเลยแต่ให้มองเข้ามาดูใจตัวเองเนื้อแท้จริงๆมันเป็นยังไง มันไปกัดคนอื่นเหมือนงูเห่าหรือเปล่า เนี่ย จริงๆพิษตัวนั้นมันไม่ได้ทำลายคนอื่นมันทำลายตัวเอง <laughs> ปล่อยพิษใส่ตัวเองนั่นแหละแต่ยังบอกว่าไปฉกคนอื่นไม่มีทาง
อืม
เหมือนความโกรธที่เกิดขึ้นในขณะที่มันจะลามไปหาคนอื่นเหมือนเราอยากไปด่าคนอื่น มันเผาตัวเองก่อนนะพี่สี อยากด่าใครสักคน ร้อนขึ้นมาแต่ตัวสติตัวเนี้ยไม่เห็น ไปเห็นว่าเขาทำให้เราโกรธจริงๆความโกรธเกิดอยู่ในขณะนั้น ถ้าเรามีสติปึ๊บกลับมาเห็นเบรก ไม่ได้เกิดขึ้นกับเขากับเราก็ดับลง นี่แหละคือสติปัญญามันต้องมาเท่าทัน มันถึงจำเป็นทุกสถาน ทุกการทุกเมื่อ มันแสดงอยู่ทุกขณะ แต่เราไม่เลือกที่จะฝึก ธรรมะไม่ได้ไปหาอยู่ที่เรา ไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่หรอก เมื่อใดที่เราบอกเราต้องอย่างนั้นเราต้องอย่างนี้อันนั้นคือข้อแม่ค่ะข้อแม่
ข้อแม้ ข้อแม้
ข้อแม้
ข้อแม้รู้
คนเราที่มันมีความทุกข์เพราะอยากให้คนอื่นเป็นอย่างนี้
อืม
เธอต้องเป็นอย่างนี้เธอต้องพูดอย่างนี้เธอต้องทำอย่างนี้
อืม
จริงๆเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้น เรายอมรับในสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้
เป็นยังไงก็ช่างเขาเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา
ใช
เริ่มจะดัว
่
แต่เขาไม่ถูกต้องไงแม่เจิ้น
ไม่ถูกต้องสำหรับมึงไงเขาก็ถูกต้องสำหรับเขา
อืม อืม เราจะมีข้อบอกเขาได้ไหมว่าอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
ไม่
ไม่ได้
จริงๆแค่เราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับเขามันอยู่ที่เราเขาเป็นของเขาอย่างนั้นแต่เมื่อใดที่เราอยากจะบอกเขาคือเมื่อใดที่เขาเดินมาหาเรา แล้วถาม
อืม
นั่นเราถึงจะบอกเขาได้แต่เมื่อใดที่เราเดินไปบอกเขาอันนั้นคือเราเสือก
อืม
<laughs> เสือกด้วยความหวังดีหนูถึงบอกว่าให้ภาวนาไปด้วย ทุกคนต้องภาวนานะถ้าไม่ภาวนามันจะไม่เห็นตัวเองเมื่อใดที่มันไม่เห็นตัวเองมันจะเอาอารมณ์เป็นตัวนำพี่ศรีอย่าลืมนะอะไรที่เราไม่ชอบเราอย่าไปทำกับคนอื่น
อืม
คนอื่นก็ไม่ต่างจากเราเมื่อใดที่เราทำสิ่งที่เราไม่ชอบกับคนอื่นนั่นแหละกรรม คนที่เข้ามาหาเรามันมาในสิ่งเดียวกันเลย
อืม
แล้วเราก็จะโวยวายจริงๆมึงนั่นแหละคือแกนกลาง
อืม
ใจเรานี่แหละคือแกนกลาง
อืม
เมื่อใดที่เรารู้จักพอ มันหยุด ความสงบมันก็เกิดขึ้นหนูก็เลยบอกว่าไม่ใช่แค่รู้จักพออย่างเดียวนะไม่ใช่แค่พอใจในสิ่งที่มีนะต้องพอใจในสิ่งที่ไม่มีด้วย
ทั้งสองอย่าง
ก็พอใจในสิ่งที่มีและต้องพอใจในสิ่งที่ไม่มีด้วยต้องสอน ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะเราไม่พอใจในอะไร
ในสิ่งที่เรามี
สิ่งที่เขามีเขาก็อยากให้มันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ใช่ไหมเพราะสิ่งที่บ่มีเขาก็อยากได้ จริงๆมันอยู่ที่เหตุที่เรา อยากได้มากก็เท่านั้นล่ะเห็นบ่ซ้ำอยากได้เสื้อใหม่ตัวหนึ่ง โอ้ยดิ้นรนนอนก็บ่หลับเลยอยากซื้อคอลเลกชันใหม่ ซื้อมาแล้วก็ เพราะก็นั่นล่ะ
อืม
นี่แหละเวลาตัณหามันเกิดเนี่ยมันบีบคั้นภายใน คนเรามันไม่เคยวกนะ
ครับ
มันไม่เคยเห็นเป็นสภาพทุกข์แต่เมื่อใดที่เราไปทำตามตัณหา แล้ว ความทุกข์ตรงนั้นดับลงเรากลับมองว่าสุขจริงๆความทุกข์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อที่มันอยากแล้ว
อ่า
เนี่ยเวลามันอยากขึ้นมาเนี่ยมันทุกข์แล้วนะ อยากอะไรก็ช่าง เพราะฉะนั้นอย่าไปหมาย อย่าไปสำคัญอะไร ให้ดูที่ตัวเองเพียงพอ เพียงพอที่จะพ้นออกจากทุกข์คือมองตัวเองดูตัวเองพัฒนาตัวสติตัวนี้ มันเพียงพอเลย เพียงพอที่จะดับได้ในขณะปัจจุบัน มันดับแต่ละขณะ เมื่อใดที่ไอ้แต่ละขณะขณะขณะจากจุดเป็นขีดจากขีดเริ่มเป็นสายเริ่มเชื่อมจากที่เชื่อมกันเริ่มวนเริ่มเป็นพลังงานนั่นแหละ
อืม
จบแล้ว นี่เท่านั้น ต่างกันได้บ้านี้ มือได้เรียกร้องมีแต่อยากได้เรียกร้องเรียกร้องเป็นขีดเป็นสายกันเป็นกิเลส <laughs> แต่ผมบอกว่าจริงๆธรรมะไม่ใช่เรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของแม่ชีคือเรื่องของการใช้ชีวิตคือเรื่องของทุกคน
ฮะ
ทำยังไงความสงบจะเกิดขึ้นความทุกข์จะน้อยลงนี่แหละเนื้อแท้ของธรรมะ
ใครอ่ะ นี่ไง